เพิ่นอยากต้อนรับดีดีนะครับพาขี่รถอ้อมหนองหนองบักใหญ่เติมน้ำมันพันหนึ่งจนเบิดนะครับนี่ก็ย้อนอาจารย์นี่ละช่วยได้กินข้าว ครับให้ได้เป็นผอได้อาจารย์เด้อ ครับให้ได้เป็นผอสมหวังครับแล้วก็ให้โชคให้มันวันที่สิบหกนี่ขอให้ล้านแตกคือ๋กัน
ลมเอ ยลมพัดยอดไทย
ครับอันนี้เป็นน้องแตงโมครับ
อย่าไปอ่อนไหวกับชีวิตร้ายวัน
น้องแตงโมครับคารวะครูบาอาจารย์หรือว่าแม่ครูครูเฮาครับ
องค์ปู่ตาอยากให้ขึ้นสวรรค์ลูกหลานเร็วพันให้คิดสร้างความดีบารมีของลูกหลานจงเกิด
ครับผม อืม ครับ โชคมัน โอสาธุแม่ครูบอกว่าไปจะหาแสนขึ้นว่าสั่นแต่ว่าก็ยังยังไว้ได้ละ
เป็นพรประเสริฐคำพูดของปู่ตา
ครับอาก็ค่อยเป็นค่อยไปนะครับเนาะครับเพราะว่าครูก็บอกว่าบุญคนเฮาพอๆกัน
องค์ปู่ใหญ่ช่วยประทานหน่อยนะ วอนทั้งองค์ปู่ตาให้เสริมบารม
ครับเป็นเพิ่นหางเพิ่นมีครับผู้มีคือเพิ่นมันก็บ่ได้ครับก็
ี อนันตานาคราชองค์ใหญ่
ตามกินตามท่านของเฮานั่นล่ะ ครับผม
ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี
ครับอ่า
ทุกหมู่เหล่าให้มาเป็นสักขีเสริมสร้างบารมีที่วัดภูเททอง
ครับเขาให้แม่ครู่เฮาผูกแขนให้พ่อน ครับให้ลูกหลานก็ผูกแขนให้แม่ครู่นั่นแหละ ครับอันนี้เป็นเสียทั่วงอกนะครับอ่าหรือว่าทาวเงาะครับผมเพิ่นก็มาเป็นสองอาทิตย์แล้วล่ะคิดการขายทั้งกรุงเทพมหานครลูกลูกไอ้ลูกค้าก็โทษตามประเดี๋ยวที่เซี่ยวซะ
เสียงดังก้องบารมีองค์ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แม่คู่ได้แต่งตาม
นะครับ อืม
ทุกทุกนั้น
กันถามหวยต้องถามกับยิ้มกันถามเรื่องปลาร้าต้องถามกับเสียทั่วงอกนะครับเนาะกับเสียทั่วงอกครับผม
บ่ได้วันกันไกลที่สู่ไปนำกันเพื่อสายบุญเจ้า บุญน้ำเขาสิหานำมาซอย
ครับขายปลาร้าตู่นะครับเด้อทั่วประเทศครับส่งทั่วประเทศ
บารมีให้น้อยมารวมเขาใส่กัน
ขอให้รวย ครับหมู่บ้านนี่เพิ่นถือหาแสนเต็มอยู่อหออยู่หาแสนแตก
เมื่อนี้นั่นลูกขอทานความจนให้ผู้ดลบันดาลให้ลูกหลานมีใส
ครับพร้อมกับคุณพ่อสมจิตเนาะ รอยิ้มนั่งจนฮอดหกทุ่ม กินกล้วยเดือยิ้มว่าท่านว่านั่งเงางงงงงาคือยิ้ม
ท้าวเวสสุวรรณนั้นยืนสูงตระหง่าน
เออฟาดหาโมงนะครับเอาหาทุ่มออกสิบเอ็ด ออกมือของไอ้พ่อสมจิตนะหนึ่งหนึ่งนะครับ
ดลบันดาลให้ลูกหลานมีทรัพย์สินพระสังกัจจายองค์ปู่เหมือนองค์อิน
ครับงวดที่ผ่านมากับเจ็ดสองเนี่ยออกมือคุณพ่อสมจิตนะครับ
ลานทรัพย์สินให้ลูกหลานผ่านพ้นกาล
อันนี้ก็เป็น
คติธรรมสอนใจใครทำชั่ว
กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนอกจากตัวแดงครึ่งๆอยู่ละครับเมื่อเพื่อนเงี้ยกันนอนซองอยู่
อย่าเมามัวอบายมุขอย่ามนมอง
นะครับ ครับอันนี้เป็น
จงทำดีปู่นั้นช่วยประคอง
อ่า เมียก็น้องอันอันครับน้องอันอัน น้องไอไอครับอ่าครับผม
สร้างวัดวาอารามให้งามตา
โอ้ตัวงอกเลี้ยวเบื้องเดียวเบื้องอีกถ่ายรูปคู่ไว้เลยล่ะ
สูงเพียงฟ้าย้อนศรัทธาบุญซอย
อืมการละครั้งหนึ่งนะครับเนาะ
หาเราว่าผู้เจ้าพระองค์ท่านทั่วแดน
อืม ครับให้แม่ครูผูกแขนให้โชคแล้วก็ผูกแขนรับโชคจากแม่ครูนะครับเด้อกับคุณพ่อสมจิตพร้อม
ทั่วทุกแห่งเป็นนับถือสูงพระองค์จูงคนไปให้ฝันคลายความหอน
อ่า อันนี้ ยินดีเป็นสินอยู่กับหอยเห็นเด้อเสียทั่วงอกครับเจอันอัน
ปู่ท่านสอนทำความดีนั้นให้มาก
ครับอ่ามาที่มาให้โชคให้มาน้ำมัวอาจจะไปเอาตรงพักหลายล่ะเออ
ความลำบากทุกคนก็คงเป็น
กลับไปกลับมาคือมัวเนี่ย เออผู้ให้ตัวเดียวกับผู้เดียวตัวเดียวโคโร
แม่ครูขอเป็นสะพานให้อยู่เย็น
อันนี้เป็นนั่งล่ำนะครับนั่งล่ำนะครับทีมงานแม่อุ้ยนะครับผู้สอนนั่งล่ำ
จะสร้างเป็นวิมานของเมืองคน
ครับคุณแม่อุ้ยครับระบอก
ท้าวเวสสุวรรณประทานพรให้ลูก
ครับ ลูกศิษย์ลูกหาคุณแม่อูนะครับทีมงาน
ก่อนจะมวยก่อสร้างบุญชาติทีหลั
วันที่สิบไปน้ำกันนะแม่เด้อครับงานตุ่มสีเมือง
ง ปู่อนันตนาคราชจงเมตตา
ครับหกโมงแรงครับฮอดสองทุ่ม นะครับอ่าครับไป
แรงศรัทธาจงบังเกิดจากมวลชน
อ่าเวทีนะครับวัฒนธรรมไทยครับคุณพ่อสมจิตบัวทองกับสิไปคุณแม่แม่ผู้เขาก็สิไป
ขอทำบุญในชาตินี้เพื่อชาติหน้า
ครับนักล่ำเขาก็สิไปล่ำครับ
ทุกแหล่งล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่อาศ
ของดีเมืองอุดรนะครับเทิงเวทีครับผมัไปน้ำกัน
ย ได้ยินเสียงแม่ครูจงเร็วไว
ครับพอไปว่าได้ยิ้มจองตัวแล้ว อ่าครับจองทีมงานแล้ว
บันดาลให้ลูกหลานได้สร้างบุญ
ใส่สุดสีเดียวกันเลยครับเด้อใส่เป็นทีมงาน
บุญน้ำโฮมให้แม่ครูสร้างต่อ
นักน้อยไปอ่อนอย่างนี้พอน่ะ
เมื่อยปันไถบอดพอสิขอสู่ต่อไป
เต้เออเอาไปไหนยิ้มอ่อนซะ
สร้างวัดไว้ที่วัดภูเททองได้ฉลองยำบุญ
ครับผมอาขอพรนะครับจากผู้ใหญ่ นะครับ ถือว่าเป็นบุญของลูกของหลานครับที่มีนักร้องดัง
ลูกลูกคน
คืออาจารย์สมจิตบัวทอง
คงจำได้
ครับเป็นนักร้องใจบุญนะครับอีกท่านหนึ่งครับที่ยิ้มเห็นมานะครับเนาะครับที่ อยู่น้ำกันกินน้ำกันนะครับอบอุ่นนะครับคือพ่อคือแม่ครับคือพี่คือน้องครับเพราะว่าจะเป็นผู้จัดการเพิ่นหรือว่าทีมงานเพิ่นครับกินคือพี่คือน้องนะครับเนาะอ่าครับผม อันนี้ครับไม่ได้ใส่เนาะแอดยิมก็ลืม น้ำพ่อ
กรมหลวงประจักษ์สร้างเมือง ลือเรื่องแหล่งธรรมะ
โอเขาสวนกวางนะครับเนาะครับไก่เสียบเขาสวนกวางครับไก่ย่างเขาสวนกวางครับกะมาโอ้ยสุดๆมันหมานเด้อ
อารยธรรมห้าพันปี ธานีผามีคิด ธรรมชาติเนรมิตทะเลบัวแดง
ครับ ทีมงานบ้านสำพาวนะครับบ้านสำพาว
แรงศรัทธาศรีสุโธ
ครับน้องแพร
ประทุมมาคำชโน
ครับ ครับได้เดินทางมานะครับกับคุณแม่ ครับคุณแม่อำมาลานะครับเนาะครับ ครับเดินทางมารวมทุกบุญครับก็ขอให้อ่าเป็นหนี้เป็นสินโยมผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินก็ขอให้เป็นหนี้เป็นสินนะครับเด้อครับให้ได้กู้ให้ขึ้นให้เป็นล้านเป็นแสนครับผม ครับผู้เว่าครับผู้เว่าก็จะค่อยไปใช่นะครับมันจะค่อยขึ้นค่อยขึ้นค่อยขึ้นหรอกครับอยู่กับปูนะครับยิ้มกับพิสูจน์มาโดนแล้วถ้าทั้งเทือนะครับบ่มีการกระโดดขึ้นเล่าขึ้นกันครับเบิดเล่าขึ้นกันครับแตงโม
คอยอายขึ้นมาสิออกพรรษาแล้วนะคน
นะ ครับเป็นคือปูร่องนะครับ แต่ว่าเขาก็ต้องสู้ละ
ดี
ครับ
ไปไส
ครับเพราะว่าลูกหลานปูมันก็หลายคนนะครับดวงคนมันบ่คือกัน
คือมิตรจีลี อุดรธานีเคยมีความหมา
ครับ ปู ครับให้ร่องร่องครับของปูเดี๋ยวปูให้มาผู้เดียวครับอมกินคือปูปู
ย กลับมา บ้านเฮามาเบิ่งดอกจานบ้านอยู่หมองเก่า
ครับโศกโศกมันหมานเลยครับเด้อครับอันนี้เป็นทีมงานนะครับแม่อำมารานะครับบ้านสำเภา
ประเพณีอีสานบ่เศร้ากลับมาบ้านเฮา
ครับผมที่ เป็นสายบุญอีกท่านหนึ่งนะครับที่ไปเสก
พาเที่ยวอุดร
ครับไปทำบุญกับแม่ครูเฮาตลอดนะครับในช่วงมันหมานลำลำเรื่อยๆครับ ครับสาธุสาธุนะครับเด้อครับขอให้มีโชคมีโชคมีชัยครับให้โชคมันหมานลำลำเรื่อยๆครับถือว่าอ่า ครับเป็นโชคของครูนะครับเนาะครับผม ครับก็จะเริ่มหัวปูชีพขาวเขาล่ะเก้าเก้าแปดนะครับปูกับประธานโชคยิ้มตั้งแต่ต้นงวดกุละ
อุดรธานีบุญประจำปีวัฒนธรรมไทย พวกลูกหลานได้มากราบไหว้ได้ลำถวายปู่ย่าคำเมือง
นะครับสิบเก้ากับเก้าเก้าแปดกับเก้าเจ็ดศูนย์เพราะว่ามันนั่นปูเก่าเขามาฟังล่ำเด้
กรมหลวงประจักษ์เรื่องลือนักบวงสรวงทุกปีเมืองอุดรของเรามีงานประจำปีขึ้นสีเมือง
มายิ้มกับเป็นเมืองคือกันนะครับ เก่าเขามาฟังล่ำนะครับเก่าปูบักไงครับอันนี้เป็นน้องแพ้ครับบันสำเภานะครับเป็นซี่บันสำเภา ครับมาครับผูกแขนแม่คู่รับโชคนะครับ
โฮมข้าวผาแดงแดนอีสานที่เมืองอุดร
อันนี้ทีมงานนะครับ
มาแล้วอย่าอ่อนซ้อนของดีมากมายอยากให้อายมาดู
คุณแม่อ่อน คุณว่าพี่อ่อนคำนบคุณนะครับ ครับผมที่เป็น มาเป็นเชฟตลอดนะครับกินกับเขาวยังไงแซ่บแซ่บ
แดนผ้ามีขีดงานเทศกาลโคมโลตัส
ครับบ่ได้น้ำพัดถ้วยนะครับกินแกงหลาย
จะพาไปกราบองค์ปู่ที่คำชะโนดของดีอุดร
อวยพรให้พี่ๆวันนี้จังหน่อยเนี่ยแม่ครู่เออ
ขอพรปู่ศรีสุโธยาศรีปทุมมาขออาวรไหว
ครับให้กินพี่ๆจังหน่อยเนาะสิเป็นฮักอยู่
องค์ปู่ตาให้รักษาลูกหลานบ้านเฮา
ครับอิ่มหนีพี่มัน
กลับมาเถอะเจ้ามาเบิ่งดอกจานบ้านอยู่บ้านเฮาเมืองอุดรบ่เคยเศร้าคอยสิพาเจ้าชมดอกบัวแดง
ไปยิ้มรอเลยเด้อ ครับ ครับวันนี้เป็นทีมงานคุณแม่อุ้ยนะครับอ่าสวยอีกท่านหนึ่งนะครับถ้าเป็นสาวนี่โอ้ยได้ครับบักจักล้อมหน้าบ้านไว้พูดแล้วครับให้น้ำพ่ท่าน
เขาบ้านเชียงที่คนลือเรื่องที่เมืองอุดร ไอเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนของเก่าโบราณเครื่องปั้น
ครับถ้าซ้ำนี้ก็ซ้ำนี่แหละครับอืมครับสวย
เป็นมรดก
สวยสะอาดตานะครับวันที่หนึ่งไปน้ำกันนะแม่เด้อโอ้วันที่สิบ
ที่บ้านเชียงมิตรไทยเก่าๆประเพณีอีสานบ้านเฮาอนุรักษ์ของเก่าอยู่ที่บ้านเชียง
ครับให้จุกตรงมันมาน้ำกันเสี่ยงหน่อยมาจะใส่นี่
บังไฟไอจำได้ไหมบังไฟบ้านเฮา
อืม เสี่ยงหน่อยเสี่ยงขี้ดื้อนะครับก็เป็นลูกหลานแม่คู่อีกท่านหนึ่งหรือว่าน้องนุ่ง
บังไฟล้านบรรทัดบ้านเขาไปแห่กับเขานั้นพากันมวน
นะครับคนนี้ ก็มีการมีงานตะกี้มาอยู่กับปูก็ได้รถคันหนึ่งแล้วเด้รถเก๋งคันหนึ่ง
แห่บุญบังไฟ ไหลไปนั้นเป็นขบวน
นะครับน้องเขาก็สำเร็จแล้ว นะครับตะกี้บ่มีหยังคือกันละ
อุดรธานีพากันมวนซึ่งบุญบังไฟงานประจำ
ครับด้วยบุญบารมีของปู่ชีพขาวปู่ตาพร้อมกับแม่ครู่หอมหวนครับน้องเขาก็ได้รถอ่าเป็นของเขาแล้วเป็นคันหนึ่งครับผมอ่ารถเก๋งฟอร์ดนะครับเนาะ พร้อมกับมอเตอร์ไซค์พร้อมพูดแล้วคันบักใหญ่
โอเฮาโอเฮาโอเฮาโอ
อ่า ครับเศร้าบาทครับคาราอี
มาละเด้อละลูกเคยมาแล
ครับผม้
ว เสียงแก้วแก้วแม่นเสียงผู้ใด บังไฟใหญ่ถวยพายาแท
ครับอันนี้เป็นเสี่ยงหน่อยหรือว่าเสี่ยงผลนะครับอ่า
น บังไฟแสนขอฝนขอฟ้า
ครับที่เป็นน้องนุ่งหรือว่าลูกหลานแม่ครู่ นะครับอ่าที่มีงานอันใดครับก็ตรงนี้น้องเขาค่าการค่างานครับมีงานก็เลยมานะครับเนาะครับผม
ให้ตกลงมาตามฤดูกาล ให้ลูกหลานนั้นพากันม่วนซื่น
อืม อ่าให้อย่าบอกมึนอืม
แฟนผู้อื่นบ่แม่นแฟนของเขา
กับกำเอาตัวคนนั้นกำเอาแน่เออแบวได้แบวเออนั่นละเออ
เบิ่งแฟนเขาคือไม่ใหญ่อาจลา
ครับอย่าเอาหลายเมียมันเปลียงเงิน
ปาดโทษปาดแม่นแฟนผู้ใด
อืม นมรอนะครับนมรอครับพอกันนะห้างแรก
คือนางไอฮักไอผาแดง
ครับ เข้าไป
หากแห้งๆกับบ่ได้อยู่สอง กะหอกร้อนตามนางไอคำ คือเป็นกรรมกันมาชาติก่อน
ครับไหวซื้อนะครับเด้อไหวซื้อๆครับเพราะว่าทางทีมงานไทยคลิปอยู่
ได้ห้ำพรฮักน้องนางไอ เป็นจังใดกะสินำไปเบิง
ครับ มาอยู่นี่หลายเดือนแล้วด้วยความศรัทธานะครับเนาะ
ขาดบ่ถึงบ่ได้น้องเป็นแฟน
ครับมาเรื่อยๆครับไหวยกมือไหวแม่ครู่ซื้อกันเลยดอก
พาญาแทนบ่ได้ให้เฮาห่วม
ครับผม
นางไอคำฮักไอผาแด
ครับเพราะว่าหาลังเทือนะครับผู้เพิ่นอยู่ข้างนอกเพิ่นก็บ่เข้าใจนะครับว่าแม่ครู่เป็นผู้ใดเป็นหยังคือมากราบมาไหว้จังซี่นะครับเข้าใจว่าครับเฮาศรัทธาเนาะศรัทธาผู้นะครับแม่ครู่ว่างามๆแม่ครู่แม่ครู่เพิ่นก็ชื่นใจผู้เพิ่นก็ชื่นใจแล้วล่ะ
ง เจ็บแห้งๆกับแม่นกาหอกดอง งานประจำปีอุดรธานีอยู่ที่กรมหลวง ทุกปีมีงานบวงสรวงอยู่ที่กรมหลวงอุดรธานีถ้าไม่มีขีดแดนเนรมิตผู้คนทั้งปวงเชิญมากราบกรมหลวง
ครับผม ครับ ได้มาเต้นหน้าห้านกับคิมเด้อ
มารำบวงสรวงที่เมืองอุดร
ครับเสียงเล็กนะครับเนาะอย่าไปเอาเมียหลายนี่ก็ได้ ร่างกายก็แข็งแรง อ่าไปกินนั้นไปกินดองยาน้ำป่าหน่อยเนี่ยเป็นไว้ตัวคือคักอยู่หันครับเตี้ยนหน้าเตี้ยนหลังอยู่อืมสวมเกาหลีคนนี้ ครับอันนี้เป็น เอฟ ซี นะครับอ่าเดินทางมาครับไปชมชมมันมาเด้ออันนี้เป็น เอฟ ซี จากครับผู้เขียวผู้เวียงกุละจังหวัดขอนแก่นนะครับอ่าทีมงานครับอ่าสวยงามครับสวยงามครับมีงานใดเพิ่นจะมาซอยตลอดนะครับเนาะ ครับอ่า ให้ลูกให้หลานเพิ่งพาอาศัยอยู่เป็นหนี้เป็นสินให้เบิดหนี้เบิดสินนะครับให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยครับผม ครับอันนี้ก็โอ้ยเดี๋ยวครับมาพ่อกันอีกแล้วนะครับบุญใดบุญนั่นนะครับคุณแม่เนี่ยนะครับเพิ่นก็อยู่บ้านหนองบัวบ้านหนองหนองละลำเฮานี่ละครับเพิ่นก็ปฏิบัติพันดีอยู่ทางวัดสาสนุบุญวรารามนะครับโดยศรัทธาครับเห็นแม่ครู่พาไปเฮ็ดไปสร้างนะครับอ่าด้วยเห็นบารมีของแม่ครู่นะครับที่ตั้งใจครับพาลูกศิษย์ลูกหาทั่วโลกทั่วประเทศครับแต่เห็นสร้างคือต้นผ้าป่านะครับอ่าต้นผ้าป่านี่ครับก็เป็นของ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับเด้อที่แอดยิมแอดแตงโมแอดไอนะครับที่จดรายชื่อนะครับอ่าทุกผู้ทุกคนนะครับอ่าเขียนให้เมื่อคืนนี่ครับจนเกือบแจ้งนะครับหลังจากมาอ่าอยู่กับแม่ครู่แล้วครับก็ไอติมกลับไปบ้านก็ไปเขียนรายชื่อครับจนฮอดตีห้านะครับมาให้ เอฟ ซี เพราะว่าก็หลายผู้หลายคนครับเพื่ออยากให้เพื่อน ได้ต้นผ้าป่าถวายปู่คือกันสาธุสาธุนะครับเด้อ ครับดีใจหลายนะครับนะ อ่ะครับผม ครับอันนี้เป็นครับคุณแม่นะครับหรือว่าเก๋นะครับจากบ้านหนองนาลำหรือว่าบ้านหนองบูของเฮานะครับที่ศรัทธาในตัวคู่แหละครับตัวแม่คู่ครับที่เห็นเฮ็ดเห็นสร้างนะครับอืม ครับขอให้สมหวังทุกประการเด้อครับหยุดโศกหยุดโรคหยุดภัยครับความเจ็บใหญ่ใดความไข้ใหญ่มีครับให้มีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวย ครับอันนี้เป็นคุณงานไปคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับที่ติดตามมากครับทีมงานผู้เขียวผู้เวียงนะครับท่านสมป่าเสียบคุณละงวดนี้ได้สมป่ามาบ่ ครับงวดนี้ครับเอามาสมป่าย่ำใดมาเสียบเสียบผู้ใดอย่างน้อยอยู่ฟังนั่นน้อ ครับประมาณสิบอกเลขที่ ครับก็โยกเขาหุ้มเนี่ยครับมันก็บ่ฮ้อนโยกเขาหุ้ม ครับก็นี่ก็เป็น เอฟ ซี นะครับ อันนี้คุณแม่ คุณย่ามาอย่างคุณย่า ครับมือแรงหนาห้างน้ำกันกับจิมเด้อหาเมื่อ ครับอันนี้ก็ด้วยแรงด้วยศรัทธาครับเป็นคุณย่าของเสียเอกเนาะครับเนาะครับแล้วก็หรือว่าน้องหญิงอ่าหรือว่าน้องเต้ครับเป็นมีหลานอยู่สามคน น้องเต้ครับเที่ยวไปทำงานครับไปทำงานครับน้องเต้ไปทำงาน ครับอ่าครับไปทำงานคุณแม่น้องเต้เพิ่นลางานบ่ได้ครับบ่ได้มาอันนี้เป็นครับอ่าครับเป็น ลูกสาวนะครับของพระอาจารย์ดวงดีนะครับที่ครับไปพระบัณฑิตอยู่วัดทางวัดสาสุนบทวรารามครับผมเห็นแม่ขาวนะครับเนาะ ครับแต่ว่าแม่ครู่จัดงานก็มาซอยตลอดครับผม ครับขอพรจากแม่ครู่นะครับให้ อันนี้น้องคุณพระล่าครับน้องหนิง อันนี้ก็แม่ ครับก็เป็นยังดอกแม่ครับว่านางนี่ก็ได้นะครับมือแข็งน้องครับผูกสุดคนละบ่อันนี้นางน้อยบ่ โอ้แม่เหียน ก็เป็นผู้ที่ผูกแขนนะครับ ครับอันนี้เป็นน้องหนิงนะครับคุณคุณวรานะครับคุณวรา อ่าครับเป็นที่รักของต่อยสร้อยจุนะครับอืมที่รักของต่อยสร้อยจุไปเห็นหน้ากันแต่ละเมื่อกินเขาว่าแซ่บ ครับแงน ครับ หมอลำต่อยนะครับมันมีปูกลางก็ได้ย้อนบารมีปูนะครับค่อยได้เมียตะกี้หาขี่รถจนห้างครับกับพ่อพ่อครับเออ ครับอันนี้เป็น หารเครื่องดิซีกใช่ไหม โอ้ขายปลาแดกได้อู้ อ่าครับมีปลาแดกมีปลาร้าครับจำนายเลยครับเด้อครับเพราะว่าท่านที่เดินมาทางไก่นะครับเฮาก็ครับเอาไปจำนายครับหรือว่าไปอยู่ไปกินก็ได้ปลาแดกแซ่บครับเดี๋ยวจะเฝ้าครับ เออกระตุกก็เปลี่ยนซื้อเห็นว่ากระตุกเป็นมันกระติดตัวตัวโตโยต้ามันกระตุกง่ายก็ได้ ครับ ครับ ครับอวยพรให้ให้ ให้เพื่อนได้นั่นยังก็สู้สัตว์สองเท่าบ่ ครับ มึงเนี่ยเพิ่นหมานสัตว์สองเท่าแล้วเด้ ครับคอยพิธีไม่สิ้นนะครับอันนี้เป็นครับองครักษ์ก็ได้หรือว่าเลขาของแม่ครู่นะครับไปใส่ก็ติดตามไปครับมาเพื่อปฏิบัติพัฒนีแม่ครู่ครับคอยส่งให้หมานเป็นดีสินยกให้วิทย์ เออ เอาผูกแขนแม่ย่ายเท่านะครับ ครับ ขอพรนะครับขอพรจาก ครับ อ้าวเดียกข้างคุณพ่อหำแน่ครับหรือว่าคุณพ่อบุญมากนะครับเนาะคุณพ่อบุญมากครับ เป็น เอฟ ซี ครับลูกหลานขององค์ปู่นะครับ องค์ปู่ชีพขาวปู่ตาอีกท่านหนึ่งครับกับแม่ประไพคุณแม่ประไพเข้าไปใส่นอครับอ่าครับผม พี่ครับนี่เป็นคุณพ่อบุญมากนะครับเด้อครับยากไปไหนก็มา ครับผมยากไปไหนก็มาครับ ครับครับเนี่ย ครับอันนี้คุณพ่อบุญมากครับ เอาอีพ่อไปอีพ่อสมจิตไปบ้านจักมือได้ได้พอเรื่องมีงานไหนครับจัดไป วันที่สองครับสองครับสองเดือนไหนครับ สองเดือนไหนพ่อ โอ้มกราครับอ่ะงานวันพ่อหำนะครับเป็นงาน บุญบ้านพ่อ ครับเป็นงานขึ้นบุญบ้านทุกปีของคุณพ่อบุญมากนะครับอยู่
โปรดของผมนะครับแมงดา กินแมงดากินผมเองพี่น้องเนี่ยกินแมงดาเนี่ยครับกระปุกละ